สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยวันนี้ Official ในหน้าประวัติศาสตร์ไทยร่วมสมัย หากจะกล่าวถึงบุคคลที่มีบทบาทและอิทธิพลอย่างสูงต่อการเมือง สังคม และวัฒนธรรมไทยตลอดช่วง 70 ปีที่ผ่านมา ชื่อของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ย่อมเป็นชื่อที่ไม่อาจมองข้ามได้วันนี้ ประเทศไทยวันนี้ จะพาทุกท่านไปวิเคราะห์ การเดินทางตลอด 93 ปีของพระองค์ ไม่ใช่ในฐานะบุคคลในราชวงศ์ แต่ในฐานะผู้ที่มีบทบาทสำคัญ ในการกำหนดทิศทางของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยยุคใหม่ เราจะมาตรวจสอบข้อเท็จจริงและวิเคราะห์ว่า จากสตรีในราชสกุล ‘หม่อมราชวงศ์กิติยากร’ พระองค์ทรงสร้างและสั่งสมอิทธิพล จนกลายเป็นศูนย์กลางแห่งอำนาจและบารมีได้อย่างไรในส่วนแรก เราจำเป็นต้องมองย้อนกลับไปในบริบททางประวัติศาสตร์การอภิเษกสมรสในปี 2493 เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สถาบันพระมหากษัตริย์กำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นฟู บทบาทและสถานะในสังคมไทย หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองการปรากฏพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ จึงไม่ใช่แค่การดำรงตำแหน่งพระราชินี แต่คือการเป็นภาพลักษณ์ หรือ Image ที่สำคัญของสถาบันในยุคใหม่ พระองค์ทรงเป็นตัวแทนของความทันสมัย ความเป็นสากล และความงดงาม ภาพที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศ เคียงข้างรัชกาลที่ 9 ได้กลายเป็นเครื่องมือการทูตเชิงวัฒนธรรม หรือ Cultural Diplomacy ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดอย่างหนึ่งภาพลักษณ์เหล่านี้ช่วยยกระดับสถานะของประเทศไทยในเวทีโลก และในขณะเดียวกันก็สร้างภาพจำที่แข็งแกร่งให้กับสถาบันภายในประเทศ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าภาพลักษณ์ คือยุทธศาสตร์ การสร้างฐานสนับสนุนในระดับรากหญ้าโครงการศิลปาชีพ ไม่ใช่เพียงโครงการส่งเสริมอาชีพ แต่ในทางการเมือง นี่คือกลไกสำคัญในการสร้างเครือข่าย และความสัมพันธ์ โดยตรงระหว่างพระองค์กับประชาชนในถิ่นทุรกันดารมันคือการสร้างฐานสนับสนุนมวลชนที่มั่นคง ซึ่งผูกพันกับพระองค์โดยตรง และกลายเป็นรากฐานที่สำคัญของพระราชอำนาจนำในเวลาต่อมาในขณะที่รัชกาลที่ 9 ทรงเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาผ่านโครงการในพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็ทรงสร้างฐานอำนาจของพระองค์ผ่านเศรษฐกิจและวัฒนธรรมนี่คือการวางรากฐานที่แยบยลและมองการไกล ในส่วนที่ 2 เราจะมาวิเคราะห์องค์ประกอบที่สำคัญที่สุด ที่ค้ำจุนอิทธิพลของพระองค์ นั่นคือการสร้างพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ หรือ Strategic Alliance โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกองทัพในโครงสร้างอำนาจของไทย กองทัพถือเป็นสถาบันที่มีบทบาทสำคัญอย่างต่อเนื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ทรงเข้าใจในสมการอำนาจนี้อย่างลึกซึ้ง บทบาทของพระองค์ที่มีต่อกองทัพ จึงมีความชัดเจนและเป็นรูปธรรมอย่างยิ่งการที่พระองค์ทรงดำรงพระยศ จอมพลหญิง และทรงเป็นองค์ผู้บังคับบัญชาพิเศษของหน่วยทหารหลายหน่วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทหารเสือราชินี หรือกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ นี่ไม่ใช่เพียงตำแหน่งเชิงสัญลักษณ์ แต่มันคือการสร้างสายสัมพันธ์ และความจงรักภักดี ในระดับบุคคลกับผู้นำและกำลังพลในกองทัพภาพที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนทหารตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่อง การพระราชทานการสนับสนุนแก่ครอบครัวทหารที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิต ได้สร้างขวัญกำลังใจและความผูกพันที่แน่นแฟ้น ความสัมพันธ์นี้ทำให้สถานะของพระองค์และสถาบัน กลายเป็นศูนย์กลางความมั่นคงของชาติ กองทัพกลายเป็นกลไกหลักในการปกป้องและค้ำจุนสถาบันนอกเหนือจากกองทัพ พระองค์ยังทรงเป็นศูนย์กลางของเครือข่ายชนชั้นนำ หรือ Elite Network ในแวดวงสังคมชั้นสูง ข้าราชการระดับสูง และกลุ่มทุนธุรกิจขนาดใหญ่ การได้รับโอกาสในการถวายงาน หรือการได้เข้าเฝ้า ถือเป็นเครื่องยืนยันสถานะทางสังคมและสร้างเครดิตทางธุรกิจพระองค์จึงทรงเป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญที่กลุ่มอำนาจต่างๆ ทั้งการเมือง ทหาร และธุรกิจ ต้องรักษาความสัมพันธ์ไว้อิทธิพลนี้เห็นได้ชัดเจน ในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองการที่กลุ่มการเมืองใดจะได้รับการสนับสนุน หรือการที่ผู้นำกองทัพจะตัดสินใจเคลื่อนไหว สัญญาณหรือท่าทีจากศูนย์กลางอำนาจนี้ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในการชี้ขาดทิศทางของสถานการณ์นี่คือบทบาทในฐานะผู้คุมสมดุลแห่งอำนาจ หรือ of Power ซึ่งเป็นบทบาทที่ทรงอิทธิพลอย่างแท้จริงในทางการเมืองไทย ในส่วนที่ 3 เราจะมาพิจารณาถึงการสร้างความชอบธรรม หรือ Legitimacy ในระดับสังคมวงกว้าง ซึ่งถือเป็นยุทธศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนอกเหนือจากอำนาจทางการเมืองและการทหารแล้ว พลังที่ยั่งยืนที่สุดคือ อำนาจนำทางวัฒนธรรม หรือ Cultural Hegemony สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรงถูกนำเสนอและรับรู้ในฐานะ แม่ของแผ่นดินการที่วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ ถูกกำหนดให้เป็นวันแม่แห่งชาติตั้งแต่ปี 2519 ถือเป็นการผนวกรวมสถานะของพระองค์เข้ากับสถาบันครอบครัว ซึ่งเป็นสถาบันพื้นฐานที่แข็งแกร่งที่สุดของสังคมไทย เมื่อพระองค์ทรงเป็นแม่ สถานะของพระองค์จึงอยู่เหนือการวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองทั่วไป และกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีงามและความเสียสละนี่คือการสร้างเกราะป้องกันเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ในขณะเดียวกัน พระองค์ทรงเป็นผู้นำในการนิยามอัตลักษณ์ไทย หรือ Defining Thainess สู่สายตาชาวโลกการที่พระองค์ทรงฟื้นฟูและส่งเสริมผ้าไหมไทย จากสิ่งทอพื้นบ้าน ให้กลายเป็นสินค้าหรูหราและเครื่องแต่งกายระดับสากล ถือเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่พระองค์ทรงใช้ แฟชั่น และศิลปะ เป็นเครื่องมือในการสร้างแบรนด์ให้กับประเทศและสร้างมูลค่าให้กับวัฒนธรรมไทยภาพที่พระองค์ทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมไทย ในการเสด็จเยือนต่างประเทศ สร้างความตื่นตาตื่นใจและสร้างการยอมรับในระดับนานาชาติยุทธศาสตร์นี้ ไม่เพียงแต่สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนผ่านโครงการศิลปาชีพ แต่ยังตอกย้ำว่าราชสำนักคือ ผู้พิทักษ์ และผู้นำทางวัฒนธรรมของชาติเมื่อพระองค์ทรงหลอมรวมบทบาทของพระองค์เข้ากับสถาบันหลักของชาติ ทั้งในมิติของครอบครัว หรือวันแม่และมิติของวัฒนธรรม หรือผ้าไหม สถานะของพระองค์จึงมั่นคงและอยู่เหนือความผันผวนทางการเมืองนี่คือการบริหารจัดการภาพลักษณ์ หรือ Public Image Management ในระดับที่ลึกซึ้ง และส่งผลต่อโครงสร้างความคิดของสังคมไทยมาจนถึงปัจจุบัน ในส่วนสุดท้าย เราจะมาวิเคราะห์มรดกหรือ Legacy ที่สมเด็จพระพันปีหลวงได้ทรงสร้างไว้ และอิทธิพลที่ยังคงส่งผลต่อประเทศไทยในวันนี้ในปัจจุบัน แม้พระองค์จะทรงเจริญพระชนมพรรษามาก และบทบาทในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจส่วนใหญ่ จะถูกส่งต่อมายังรัชกาลปัจจุบันแล้วแต่โครงสร้างหรือ Structure ที่พระองค์ได้ทรงวางรากฐานไว้ตลอดหลายสิบปี ยังคงดำรงอยู่และทำงานต่อไปอย่างแข็งขัน1มรดกเชิงสถาบัน หรือ Institutional Legacy เครือข่ายบุคคลที่เติบโตและได้รับการสนับสนุนจากพระองค์ ยังคงมีบทบาทสำคัญในองค์กรต่างๆ ทั้งในกองทัพ องคมนตรี และแวดวงข้าราชการระดับสูงโครงสร้างเหล่านี้ยังคงเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนและค้ำจุนสถาบัน2มรดกเชิงวัฒนธรรม แนวคิด แม่ของแผ่นดิน และความเป็นไทย ยังคงเป็นวาทกรรมหลักที่ถูกผลิตซ้ำในสังคมไทย โครงการศิลปาชีพ ยังคงเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญที่ได้รับการสืบสานต่อโดยสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินีองค์ปัจจุบัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าโมเดลการสร้างฐานสนับสนุนผ่านเศรษฐกิจชุมชนนี้ ยังคงมีประสิทธิภาพ 3 มรดกเชิงยุทธศาสตร์ บทบาทของสถาบันในการเป็นผู้คุมสมดุลอำนาจ และการสร้างพันธมิตรที่แน่นแฟ้นกับกองทัพ ยังคงเป็นยุทธศาสตร์หลักที่ถูกใช้ในการรักษาเสถียรภาพของสถาบัน ท่ามกลางความท้าทายใหม่ๆ ในยุคปัจจุบันดังนั้น การวิเคราะห์บทบาทตลอด 93 ปีของสมเด็จพระพันปีหลวง จึงไม่ใช่เพียงการศึกษาอดีต แต่คือการทำความเข้าใจ พิมพ์เขียว ของโครงสร้างอำนาจในปัจจุบัน พระองค์ทรงเป็นสถาปนิกผู้ร่วมออกแบบสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยยุคใหม่ ที่ปรับตัวและรักษาอิทธิพลไว้ได้อย่างมั่นคง ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลก และนี่คือการวิเคราะห์จากทีมข่าว ประเทศไทยวันนี้ Official โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพ